สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Blessing House and Wow Action กลับมาพบกับคุณผู้ชมทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะคะ คุณผู้ชมคะวันเสาร์วันอาทิตย์เราก็มีคำหนุนใจและมีการนมัสการพระเจ้าร่วมกับคริสตจักร Living Stream ในช่วงบ่าย 4 โมงเย็นแล้วแต่เวลาที่ขับเคลื่อนกันนะคะ คุณผู้ชมคะเราขอบคุณพระเจ้า หลายคนบอกว่าในช่วงยุคนี้ยุคโควิด -19 กับยุคที่ผ่านมา 5 ปีที่ผ่านมาไม่เหมือนกันเลย แต่สิ่งที่เหมือนก็คือทำไมบางคนจนก็ยังจนอยู่ บางคนทำไมมั่งคั่งนะเขาก็ยังมั่งคั่งอยู่ แต่ที่มันแตกต่างนั้นคือบางคนมีเงินเก็บนะคะ แล้วพอในยุคนี้เงินเก็บหายหมดเลย จะทำยังไง หลายคนคิดถึงเรื่องเงิน หลายคนคิดถึงเรื่องการอาชีพต่างๆ การงานต่างๆ ที่อยู่ภายนอก แต่จะมีสักกี่คนคุณผู้ชมที่จะคิดถึงในวิญญาณของเรา หลายคนนะคะ หลายคริสตจักรเราดีใจที่ท่านได้มีโอกาสนำสมาชิกของท่านนมัสการพระเจ้าออนไลน์ บางท่านสอนพระคัมภีร์ออนไลน์ บางท่านสร้างสาวกออนไลน์ บางท่านทำทีมอธิษฐานออนไลน์ แต่ว่ามีบางอย่างในฝ่ายวิญญาณนะคะ วันนี้เราลองมาดูกัน พระคำของพระเจ้าหลาย ๆ ตอนได้พูดถึงว่าบางเรื่องที่เราทำนั้นระวังให้ดีว่าเราจะเป็นการขัดขวางงานของพระเจ้าหรือไม่ คุณผู้ชมคะ การขัดขวางงานของพระเจ้าอันดับที่1คือ ถ้าสถานการณ์เหล่านี้เป็นมาจากพระเจ้า และพระเจ้าอนุญาตให้มันเกิดแบบนี้ สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำคืออธิษฐานให้ประชากรของพระเจ้ากลับใจใหม่ และมองไปที่พระเจ้าว่าพระองค์กำลังจะทำอะไร และให้เขากลับใจใหม่นั้นพระเจ้าจะพลิกฟื้นใคร ในความเข้าใจของคริสตชนนะคะ เราเข้าใจว่าสิ่งใดที่คริสตจักรทำชุมชนจะเป็นแบบนั้น ถ้าคริสตจักรทำการงานฝ่ายวิญญาณ ชุมชนก็จะมีการบังเกิดฝ่ายวิญญาณ ถ้าคริสตจักรไม่ได้ทำการงานฝ่ายวิญญาณทำการงานเนื้อหนังประชากรในคริสตจักรก็จะเป็นเนื้อหนังเยอะขึ้น ฝ่ายวิญญาณก็หายไป แล้วชุมชนนั้นก็จะทะเลาะเบาะแว้งกัน ก็จะมีแต่ปัญหากัน ดังนั้นคริสตจักรจึงเป็นตัวหลักในการที่เป็นแบบอย่างเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนฝ่ายวิญญาณ เพื่อไปสู่การเป็นจริงในฝ่ายเนื้อหนัง คุณผู้ชมคะ หลายคนบอกว่ายุคในทีมเนี่ยยุคโควิดเนี่ยยุคโรคระบาด ชีวิตฝ่ายวิญญาณเขาใกล้พระเจ้ามากขึ้น เขามาอธิษฐานและมีโอกาสใคร่ครวญว่าชีวิตของเขาเป็นแบบไหน ชีวิตตกต่ำแบบไหน ชีวิตต้องสำรวจแบบไหน ชีวิตของเขาต้องสารภาพกับพระเจ้าอย่างไร และขอพระเจ้าพลิกฟื้นอะไร แทนที่เขาจะไปอธิษฐานพระองค์เจ้าข้าขอยุติโควิด -19 ขอให้โควิด -19 หยุดก่อนนะ ขอพระเจ้าเมตตา1 2 3 4 5 เขาเปลี่ยนคำอธิษฐาน กลับมาหาพระเจ้าว่าพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์มีบาปซ่อนอยู่ตรงไหน อะไรที่ทำให้ข้าพระองค์ต้องพลิกฟื้นและจะกลับมาหาพระเจ้า เพื่อว่าข้าพระองค์จะเป็นคนนั้นที่โควิด -19 ไม่ต้องมาแตะต้อง แล้วเราจะสอนความจริงให้กับคนที่เรารู้จักเขาจะอธิษฐานเหมือนเราแล้วพระเจ้าจะตอบเขา คุณผู้ชมคะการอธิษฐานมีหลายรูปแบบ และการดำเนินชีวิตคริสเตียนก็มีหลายรูปแบบ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นต้องทำพระธรรมของพระเจ้าวันนี้อยากจะหนุนใจคุณผู้ชมจากตรงนี้เลยค่ะ เพราะพระธรรมของพระเจ้านั้นจะทำให้เราพลิกฟื้นชีวิตของเรา คุณผู้ชมคะวันนี้อยากหนุนใจคุณผู้ชมจากพระธรรมอิสยาห์นะคะ พระธรรมของพระเจ้าอิสยาห์บทที่1พูดถึงเรื่องทรงเรียกให้กลับใจจริงๆ ยุคนี้มันเหมือนยุคในอดีตนะคะ ถ้าเรามองย้อนไปไม่มีอะไรใหม่ภายใต้ดวงอาทิตย์ ถ้ามีโอกาสได้ไปฟังคำเทศนาของท่านอาจารย์หลาย ๆ ท่านที่ลึกนะคะ ที่เจาะลึกเราน่าจะมีโอกาสได้ไปใคร่ครวญโดยเฉพาะคำสอนของอาจารย์หมอวรุณ ทางรายการของเราขอบพระคุณพระเจ้าคำสอนของท่านอาจารย์หมอวรุณเลาหะประสิทธิ์เป็นคำสอนที่ใช้ได้ในทุกยุคทุกสมัย แล้วนำมาจากพระวจนะที่ชัดเจนที่สำคัญนะคะ ท่านอาจารย์หมอถ่ายทอดด้วยความรัก ถ้าเราสัมผัสถึงฝ่ายวิญญาณเราจะเห็นถึงพระคุณของพระเจ้า พระลักษณะของพระบิดาผ่านท่านอาจารย์หมอวรุณที่ได้มาเตือนสติประชากรของพระเจ้า คุณผู้ชมคะ ไม่ว่าเราจะเป็นแบบไหน ไม่ว่าเราจะรู้สึกว่าสำนึกผิด ไม่ว่าเราจะรู้ว่าตัวเองมีบาปเยอะ ไม่ว่าเราจะอะไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่ถ้าเราไม่ทำให้พระเจ้าเสียใจ ไม่ไปขัดขวางงานของพระเจ้า แล้วเรากลับใจตัวเอง แทนที่จะให้คนอื่นกลับใจ เรากำลังทำบาปซ้อนบาปไหมบางคนบอกว่าทำบาปซ้อนบาปยังไง อย่างเช่น ถ้าเราทำคริสตจักรที่ผ่านมา เรากำลังสร้างประชากรให้พระเจ้าหรือสร้างประชากรให้ตัวเอง คนเข้าคริสตจักรเยอะแยะมากมาย แต่เราสอนเรื่องความจริงของพระเจ้าให้เขารักพระเจ้าให้เขาสัตย์ซื่อในพระเจ้าแล้วเขาได้รับพรจริงๆไหม เมื่อประชากรของพระเจ้านำทัศางไปถวายที่ท้องพระคลังศิษยาภิบาลได้อธิษฐานปลดปล่อยพระพรจากคลังทรัพย์อันอุดมของพระเจ้าให้กับประชากรของพระเจ้าไหม เรานำประชากรพระเจ้าให้กลับคืนดีกับประชากรที่กำลังบาดหมางกันไหม หรือเรากำลังทำอะไร และเวลานี้เมื่อไม่มีโอกาสเข้าคริสตจักรคริสตจักรต้องปิดนะคะ เพราะว่าถ้าเรารวมตัวกันมากกว่าที่รัฐบาลกำหนดก็เป็นสิ่งที่ขัดแย้ง สิ่งที่พระเจ้าให้เราทำคือทำตามหลักปฏิบัติของพระเจ้า และหลักปฏิบัติของทางโลกนะคะ ของเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ดังนั้นเราทำตรงนี้เราขัดกับประชากรของโลกไหมคุณผู้ชมคะสิ่งหนึ่งถ้าหากว่าเราทำบาปซ้อนบาปคุณผู้ชมคะบาปที่ซ้อนบาปคืออะไร ถ้าคริสตจักรวันนี้เรายังนมัสการไม่ได้ แต่ถ้าเรามีโอกาสนมัสการทางออนไลน์ เรากำลังทำให้เห็นว่าเรามีสมาชิกมากมากมากหรือเปล่า แต่จำนวนสมาชิกกับการกลับใจใหม่การที่สมาชิกเกิดผล แล้วเห็นถึงพระคุณและคิดว่าพระเจ้ากำลังตอบอะไรเขา พระเจ้ากำลังรื้อฟื้นอะไรเขา ตรงนั้นสำคัญกว่าการที่มีสมาชิกมากขึ้น เพราะถ้าเราทำให้สมาชิกในคริสตจักรมากขึ้นมากขึ้น กับการที่คริสตจักรนั้นไม่มีการพัฒนาฝ่ายวิญญาณ พระเจ้าก็สะอิดสะเอียนค่ะ แล้วถ้าเป็นบาปซ้อนบาป ยิ่งไปอธิษฐานขัดขวางในสิ่งที่พระเจ้ากำลังจะทำให้ประชากรกลับใจใหม่ อันนั้นก็บาปเยอะขึ้น <laughs> คุณผู้ชมคะเราจะต้องสำนึกหรือว่ากลับมาคิดว่าสิ่งที่เราทำนั้นจริงหรือไม่จริงดีหรือไม่ดี ไม่มีใครทำถูกหรือทำผิดนะคะ มีแต่ว่าคนนั้นทำตามพระเจ้าหรือไม่ ใครที่ทำตามพระเจ้าคนนั้นคือตามน้ำพระทัยแต่ถ้าหากใครที่ไม่เข้าใจนะคะพระคำของพระเจ้าวันนี้กลับมาหนุนใจอีกรอบหนึ่งพระธรรมอิสยาห์บทที่1พูดถึงเรื่องการกลับใจจริง ๆ คืออะไร พี่น้องลองไปอ่านดูค่ะเยอะมากแล้วถ้าตรงไหนข้อไหนที่เข้าไปฟาดเข้าไปแทงทะลุเข้าไปล้วงลึกในวิญญาณของเราถ้าเราเจ็บวิญญาณนั้นต้องรีบสารภาพบาปพระเจ้ากำลังแทงทะลุเราพระเจ้ากำลังเอาสิ่งเหล่านั้นกำลังบอกว่าตรงนั้นแหละที่เราต้องผิดที่ต้องกลับใจใหม่ ตรงไหนคือความผิดของเราไม่ต้องฟ้องผิดใครแต่ตัวเองค่ะแล้วเราจะพลิกฟื้นได้ไวที่สุดพระคำของพระเจ้าบอกกับเราว่าจงฝึกกระทำดีจงเลิกกระทำชั่วจงฝึกกระทำดีจงแสวงหาความยุติธรรมจงบรรเทาผู้ ถูกบีบบังคับ จงป้องกันให้ลูกกำพร้าพ่อจงโซ่ความเพื่อหญิงม่ายคุณผู้ชมคะฝึกกระทำดีแสดงว่าทำดีไม่ได้เลยอะบางทีเราเหมือนว่าเราทำดีแต่มันไม่ใช่พระเจ้าถึงสั่งให้เราจงฝึกกระทำดีแสดงว่าไม่มีความดีในชีวิตของมนุษย์เลยความดีมาจากไหนคะมาจากพระเจ้าผลแห่งพระวิญญาณมีความดีนะคะความปลาบปลื้มใจความดีความเมตตาเยอะแยะค่ะ9ข้อนั้นสุดท้ายการรู้จักบังคับตนตรงนี้มาจากไหนมาจากพระเยซูถ้าเรารับเชื่อพระเยซูพระองค์จะชำระเราข้อต่อไปพระเจ้าบอกว่าลองมาดูนะคะพระเจ้าตรัสว่ามาเถิดให้เรามาสู้ความกันถึงบาปของเจ้าเหมือนสีแดงเข้มก็จะขาวอย่างหิมะถึงมันจะแดงอย่างผ้าแดงก็จะกลายเป็นอย่างขนแกะถ้าเจ้าเต็มใจและเชื่อฟังเจ้าจะได้กินผลดีแห่งแผ่นดินแต่ถ้าเจ้าปฏิเสธและกบฏเจ้าจะเป็นเหยื่อของคมดาบเพราะว่าพระโอษฐ์ของพระเจ้าได้ตรัสแล้วหมายความว่าอะไรวันนี้เรายังสารภาพบาปได้ทันเวลาอยู่ค่ะเพราะวิญญาณเรายังอยู่ในร่างถ้าวันใดที่วิญญาณออกจากร่างวันนั้นหมดเวลาในการสารภาพบาปทำไมอิสยาห์ถึงบอกว่ารีบนะกลับมากลับใจจริงๆพระคัมภีร์ข้างหน้านะคะข้อ10 11 12เยอะแยะเลยพูดถึงพระเจ้าเกลียดชังอะไรพระเจ้าไม่พอใจอะไรแล้วเรายังจะไปทำเป็นพวกของการต่อต้านพระเจ้าหรือไงอันนี้คือสิ่งที่เราหนุนใจสาวกของเราสาวกของพระเยซูนะคะไม่ใช่สาวกรุ่งฟ้าเรากำลังทำการสร้างสาวกให้กับพระเจ้าพระเจ้าจะสร้างเขาต่อจากนั้นเขาจะทำการงานพระเจ้าให้เกิดผลแบบไหนเพราะเราจะไม่ขวางงานของพระเจ้าโรคภัยไข้เจ็บที่มาในวันนี้คือวันที่พระเจ้ากำลังอนุญาตและคัดแกะและแพะคัดคนดีคนชั่วคัดเลือกข้าวละหมาดและข้าวดีแล้วพระองค์จะปูนบำเหน็จตามการกระทำดังนั้นตรงนี้ใครที่ไม่เคยทำดีฝึกกระทำดีนะคะและเลิกกระทำชั่วโดยเฉพาะฝ่ายวิญญาณเปรียบเทียบกันแข่งแย่งกันแย่งลูกแกะกันไม่มีแล้วค่ะยุคนี้ต้องทำให้ประชากรพระเจ้ากลับใจใหม่จริงๆประชากรของพระเจ้าจะทำยังไงคนของพระเจ้าผู้รับใช้ของพระเจ้าที่เป็นศิษยาภิบาลที่เป็นผู้เลี้ยงต้องสอนเขาให้รู้ว่าบาปของเขาที่ซ่อนอยู่นั้นไม่สามารถจะไปถึงพระเจ้าได้ถ้ามีแม้แต่นิดเดียวดังนั้นความบาปจะต้องไม่มีสิ่งที่ไม่มีคือเขาต้องสารภาพบาปด้วยวิญญาณและความจริงด้วยความจริงๆจริงใจจริงๆไม่ใช่เฉพาะสารภาพแค่ปากและรับเชื่อเฉพาะเกรงใจคนที่มาประกาศไม่ใช่ค่ะเขาจะรับเชื่อเขาต้องตัดสินใจรับเชื่อเองด้วยวิญญาณของเขาเพราะเมื่อรับเชื่อแล้วเขาจะไม่ทำในสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยเมื่อรับเชื่อเสร็จแล้วการชำระบาปมาจากพระเยซูไม่ใช่มาแค่รับเชื่อเพราะว่าเห็นแก่คนที่นำรับเชื่อไม่อยากให้เขาเสียหน้าไม่ใช่ค่ะเพราะคนที่จะผิดก็คือคนที่รับเชื่อและรับเชื่อแบบผิดๆนั่นแหละค่ะดังนั้นหลายอย่างเราต้องมาพิเคราะห์กันแล้วตรงนี้คือถ้าเจ้าปฏิเสธและกบฏเจ้าจะเป็นเหยื่อของคมดาบเพราะว่าพระโอษฐ์ของพระเจ้าได้ตรัสไว้แล้วคืออะไรคือถ้าเราไม่เต็มใจไม่เชื่อฟังบาปของเราก็ยังเยอะอยู่เรายังทำบาปอีกยังทำผิดต่อพระเจ้ากบฏนะคะโรคภัยไข้เจ็บมันวิ่งตามเราเลยค่ะมันไม่ใช่แค่วิ่งรอบเอวนะมันจะเข้ามาในชีวิตไม่ใช่แค่โควิด-19 นะคะโรคอะไรเยอะแยะสารพัดที่เป็นคำสาปแช่งที่มาจากอำนาจมืดไม่ว่าจะเป็นมะเร็งนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคกระเพาะไม่ว่าจะเป็นโรค เนื้อหนังต่างๆที่มันเกิดขึ้นโรคผิวหนังที่กำลังจะมาอีกมากมายตอนนี้โรคภูมิแพ้อะไรเยอะแยะกำลังเกิดขึ้นดังนั้นถ้าเราไม่สารภาพบาปและให้พระโลหิตพระองค์ปกคลุมแล้วให้เรานั้นใช้ไฟของพระเจ้าล้างเผาและชำระขับผีออกผีที่มันดื้อไฟของพระเจ้ามันจะออกไปได้ด้วยความรักของพระเจ้าและการกลับใจใหม่ถ้าคริสเตียนคนไหนไม่กลับใจใหม่จริงๆสิ่งนั้นก็ไม่ออกจากชีวิตของเราดังนั้นคุณผู้ชมคะขอหนุนใจคุณผู้ชมค่ะวันนี้เช็คตัวเองดูแลตัวเองไม่ใช่เช็คชีวิตคนอื่นแต่คราวนี้ลองมาพิจารณาชีวิตตนเองตัวไหนที่ไม่ได้และจำไม่ได้หรือว่าเราไม่รู้สารภาพเลยค่ะตื่นเช้ามาขอสารภาพบาปขอไฟของพระเจ้าเผาขอพระโลหิตพระเยซูปกคลุมและขอดำเนินชีวิตโดยความสว่างของพระเจ้าขอพระวิญญาณนำลูกในการดำเนินชีวิตให้ไปในทางที่ถูกต้องและให้พ้นจากซึ่งชั่วร้ายและพระเจ้าจะทรงตอบคำอธิษฐานคนที่อธิษฐานด้วยความจริงใจและด้วยวิญญาณและความจริงจริงๆค่ะวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ชมขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการนะคะขอบพระคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคนที่ติดใจในพระวจนะของพระเจ้าจากท่านอาจารย์หมอวรุณท่านอาจารย์โอท่านอาจารย์ศรีคังเสงและท่านอาจารย์เกื้อรวมทั้งคำพยานชีวิตต่างๆที่เกิดขึ้นในรายการของเรานั่นเป็นชีวิตจริงค่ะไม่ได้เสแสร้งไม่ได้แกล้งทำไม่ได้แต่งละครขึ้นมาแต่เป็นชีวิตที่เกิดกับเขาที่เขากลับใจใหม่จริงๆแล้วเขาได้รับตามที่เขาได้อธิษฐานกับพระเจ้านั้นเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับประชากรที่ได้หันกลับมาเป็นสาวกแท้ของพระองค์มากขึ้นในยุคนี้นะคะ วันนี้ขอหนุนใจคุณผู้ชมค่ะขอพระเจ้าเสริมกำลังคุณผู้ชมแม้บาปของเราจะแดงเข้มแดงกล่ำแดงมากแดงขนาดไหนก็ตามถ้าเราสารภาพบาปด้วยวิญญาณของเราด้วยความจริงของเราพระองค์จะทำให้ขาวเหมือนหิมะแล้วสิ่งชั่วร้ายต่างๆภัยพิบัติต่างๆจะไม่มาถึงตัวเราเพราะพระเจ้าจะให้ทูตสวรรค์ตั้งค่ายรายล้อมชีวิตของเราและพระองค์จะเป็นผู้อุปถัมภ์และอารักขาชีวิตของเราด้วยวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ